สวัสดีครับ พบกับโจทย์ข้อ สิบสาม เลข O-net ปี ห้าสาม นะครับ เขาบอกว่ากำหนดให้ เอ ซี อี และ บี ซี ดี เนี่ยเป็นส่วนของเส้นตรงตัดกันที่ C นี่คือ C นะครับ ส่วนของเส้นตรง เอ บี แล้วก็ ดี อี ขนานกันนะครับ เอ บี ยาว สอง เอ ซี ยาว หนึ่งจุดห้า ดี อี ยาว สี่ โอเค ดี ซี เนี่ยยาวเท่ากับ เอ บี คือ ดี ซี คือเส้นนี้นะครับ ยาวเท่ากับ เอ บี บี ซี ยาว x โอเคนะ อี ซี ยาว y จงหา x บวก y นะครับผม อันแรกเลยเนี่ย ข้อมูลแรกที่บอกว่า เอ บี และและ ดี อี ขนานกันนะครับ เราจะได้ว่ามุมนี้ครับ มันก็เท่ากับมุมนี้ ถูกไหมครับ แล้วก็มุมตรงนี้นะครับ ก็เท่ากับมุมตรงนี้ด้วย ถูกไหมครับ เพราะเป็นมุมแย้งใช่ไหมครับ และมุมนี้ก็มุมตรงข้ามยังไงก็เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะครับ กับสามเหลี่ยม ซี ดี อี นะครับ มันคล้ายกันถูกไหมครับ เพราะว่ามุมทุกมุมเท่ากัน เพราะฉะนั้นนะครับสิ่งต่อไปที่เราจะทำก็คือ เราพยายามมาหาอัตราส่วนเถอะว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี กับสามเหลี่ยม ซี ดี อี เนี่ยมันมีอัตราส่วนเป็นเท่าไหร่ต่อกันดีไหมครับ นี่เลยครับ ได้ข้อมูลตัวแรกมาแล้ว เรารู้ว่าด้านนี้นะครับ มันยาว สอง ยาวสองเนี่ยมันอยู่ตรงข้ามมุมหนวดหนวดนี่ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องเทียบด้านที่เหมือนกันถูกไหมครับ ด้านที่เหมือนกันก็คือด้านที่ตรงข้ามมุมหนวดหนวดนี่เหมือนกัน ซึ่งก็คือ สี่ นั่นแสดงให้เห็นว่าอะไรครับ สามเหลี่ยมสามเหลี่ยมใหญ่นะครับ ความยาวของทุกอย่าง ความยาวของทุกอย่างในสามเหลี่ยมใหญ่เนี่ยจะเป็น สอง เท่าของไอ้สามเหลี่ยมเล็กนี่ถูกไหมครับ ครับผม เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่าอะไรครับ จะได้ว่า y เนี่ยก็จะเป็น สอง เท่าของด้าน หนึ่งจุดห้า ถูกไหมครับ ก็คือจะเป็น สาม เซนนั่นเองทำไมเหรอครับ เพราะว่า y เนี่ยอยู่ตรงข้ามด้าน สาม ขีด เอ้ยโทษครับ y เนี่ยอยู่ตรงข้ามมุม สี่ สาม ขีดนี่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปรียบเทียบด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม สาม ขีดนี่เหมือนกัน ซึ่งคือด้านนี้ ซึ่งก็คือ หนึ่งจุดห้า เซนนะครับ เพราะฉะนั้นด้านนี้ครับก็จะเป็น สอง เท่าของด้านนี้ก็คือจะเป็น สาม เซนนั่นเอง มาดู x บ้าง x เทียบเท่าได้กับด้านไหนของสามเหลี่ยม ซี ดี อี ครับ ก็คือด้านที่อยู่ตรงข้ามมุม สอง ขีดนี่ถูกไหมครับ ก็คือด้านนี้นั่นเอง แล้วเขาบอกว่าด้าน ซี ดี เนี่ยยาวเท่ากับด้าน เอ บี ซึ่งก็คือ สอง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น x เนี่ยก็จะเป็นครึ่งหนึ่งของ ซี ดี ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น หนึ่ง นั่นเอง เพราะฉะนั้น x บวก y ก็จะเป็น หนึ่งบวกสาม ซึ่งก็คือ สี่ ตอบข้อ สาม นะครับผม เท่านี้เองครับ หลักการทำโจทย์ข้อพวกนี้ก็คือว่าพยายามเอาข้อมูลที่โจทย์ให้มานะครับ มาใส่นะครับ แล้วก็ดูว่าข้อมูลไหนยังไม่ได้ใช้บ้างอะไรเท่านี้ครับ แล้วถ้าถ้าเกิดเจอว่ามันอะไรขนานกันก็คือพยายามหามุมแย้งนะครับ แล้วก็พอสรุปได้แล้วว่าสามเหลี่ยมมันคล้ายกันเนี่ย ก็พยายามหาอัตราส่วนของสามเหลี่ยมทั้งสองอันนะครับ ว่ามันเป็นเท่าไหร่ต่อกันนะครับผม เท่านี้เองครับ ขอบคุณครับ